Mocowiz dot com สวัสดีครับซึ่งในวันนี้นะผมก็จะมาแนะนำครับมารีวิวสินค้าตัวใหม่นะเป็นเครื่องออกกำลังกาย Multifunction Mocowiz Total F นะครับหน้าตาของเจ้าตัวเครื่องนี้ก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับแกะออกมาจากกล่องก็จะเป็นอย่างนี้เลยพร้อมใช้งานไม่ต้องประกอบอะไรให้ยุ่งยากนะครับเครื่องออกกำลังกาย Mocowiz Total F เนี่ยครับเป็นการเป็นการรวมกันของเครื่องออกกำลังกายหลายชนิดเข้าไปด้วยกันนะครับเป็นการรวมฟังก์ชันความสามารถของเครื่องออกกำลังกายหลายชนิดเข้าไว้ในตัวเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนะครับ ฟังก์ชันบริหารเอวสะโพกต้นขาของเครื่อง Twist Run นะครับ ตัวเครื่องตรงตรงฐานเหยียบนะครับ มันข้างใต้จะเป็น ลูกปืนรอบลูกปืนโดยรอบนะครับตรงฐานมันมันจะสามารถหมุนได้รอบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ สามารถรับน้ำหนักผู้ใช้งานได้ที่แปดสิบกิโลกรัมนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของอ่าลูกเหมือนตัวนี้ลูกกลิ้งครับอ่าลูกกลิ้งบริหารหน้าท้องเป็นเหมือนฟังก์ชันลูกกลิ้งบริหารหน้าท้องของเครื่องอ่า AB CARVER Pro นะครับ พร้อมติดสายบริหารแขนจะ ซึ่งสายบริหารแขนเนี่ยสายแรงต้านนะครับจะใช้ในส่วนของการบริหารแขนในท่าต่างๆนะ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการใช้งานเบื้องต้นให้ดูกันนะครับ ท่าแรกเลย ใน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 กล่องในแพ็กเกจเนี่ย จะมี วางไว้ก่อน นี่ครับจะมีหนังสือคู่มือการใช้งาน นะครับ คู่มือการใช้งานท่าต่างๆวิธีการเล่นท่าต่างๆถึงยี่สิบท่านะครับ เป็นพิมพ์ภาพ ภาพสีนะครับ นะท่าเล่นใช้งานท่าต่างๆผู้ผู้ใช้งานซื้อไปแล้วไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะใช้งานเป็นนะครับ เป็นการรวมเอาข้อดีของเครื่องออกกำลังกายหลายชนิดเข้าไว้ด้วยกันนะครับเป็นเครื่อง Mocowiz Total F นะครับพิมพ์สีสีสวยงามนะครับเป็นกระดาษมันนะครับ โอเคครับมาดูในส่วนของ การใช้งานเบื้องต้นนะครับก็ ฟังก์ชันแรกก็การบริหารเอวสะโพกนะครับของเครื่อง เหมือนเครื่อง Twist Run นะครับนี่ แล้วก็นะครับ ส่วนของการบริหาร หน้าท้องนะครับการบริหารหน้าท้องการสร้างซิกแพคแล้วก็ บริหารกล้ามเนื้อแขนไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้เป็นจะเป็น ในส่วนของเหมือนกับฟังก์ชัน ความสามารถของเครื่อง AB CARVER Pro นะครับลูกกลิ้งบริหารหน้าท้องนะครับอย่างนี้นะครับเอาเข่า ไปตรงนี้นะครับ เครื่อง แล้วก็ยืดตัวออกไปนะครับ ตัวไปสุดๆนะครับ นี่นะครับ มันจะช่วยให้เราได้ออกแรงบริหารกล้ามเนื้อในส่วน กล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับกล้ามเนื้อหน้าท้องแล้วก็ในส่วนของแขนต้นแขนตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ในท่าเล่นท่าบริหารแขนต่างๆครับ บริหารกล้ามเนื้อปีกหลังครับ อันนี้ ไม่ต้องห่วงครับในคู่มือเขาจะมีวิธีการบอก ท่าเล่นต่างๆถึงยี่สิบท่า ให้ดูกันนะครับ สายแรงต้านจะเป็น เป็นยางยางที่พิเศษนะครับที่มีแรง เขาเรียกว่าแรง แรงยืดยืดหยุ่นสูงนะครับ มีความแข็งแรงทนทานครับ ปวดแขน ประมาณนี้นะครับการใช้งานเครื่องเบื้องต้น โอเคครับสนใจสินค้าก็สามารถเข้าไปชม กันได้ที่นะครับที่เบอร์เอ่อ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท mocowiz dot com นะครับหรือเข้าไปเลือกชมหรือสอบถามสินค้าได้ที่หน้าแฟนเพจ Facebook นะครับหรือโทรสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า สี่ เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง นะครับหรือ ไลน์ แอท Mocowiz นะครับ โอเคครับสำหรับการรีวิวสินค้า เครื่องออกกำลังกายมัลติฟังก์ชัน Mocowiz Total F นะครับก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับกลับมาพบกัน ในวิดีโอถัดไปว่าเราจะมารีวิวสินค้าตัวไหนกันต่อนะครับสำหรับในวันนี้นั้นก็ขอ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ